ไปพี่น้อง โอ้ยถือกลม ก็ได้แห่งดัง ช่วงเที่ยงนะครับพี่น้องบ่าวเดก็สิได้ปล่อยไว้นี่แหละครับผม ถ้าล่มเหมือนกับสิลงแถวนั่นแหละพี่น้อง ขึ้นนิ่งดีอยู่ครับผม นี่ครับสภาพว่าวครับ ล่มมาเป็นบาดๆครับ ไปพี่น้องบ่าวเดขออนุญาตไปกินข้าวกันครับผูกทิมไว้นี่ครับผมเดี๋ยวมื้อแลงค่อยมาเก็บกู้โอ้ยขึ้นสั้นแห้ง นี่ครับผมขึ้นดีครับพี่น้องครับ แต่อยากเบาหัวจักหน่อยครับผม เพราะว่าปีกเพิ่นแข็งเนาะครับผมสนูอยากหน่อยนะครับผม บ่าวเดผูกใส่เสาหมองเก้านี่นะครับผม โอ้ยเป็นสั้นครับ ขึ้นดีครับผม70 เซนนะครับผมสนู65พี่น้อง แต่ว่าขั้นอยากน้อยอยากเบาอยู่ ปีกแข็งแห้งครับผม เซล โอ้โหล่มมานี่ เป็นบาดบาดพี่น้องสนุกกับวันเด็ดแต่งปันไดครับดังวันดี วันหลายเสียงลงแล้ว <laughs> ลงมารับล่มแล้ว สีลงอ่ะขึ้นตัว ล่มสีเมิดแล้วครับพี่น้องครับ ลงแล้ว เดี๋ยวไปปล่อยขึ้นไม้ครับผม เดี๋ยวบ่าวเดซีเอาไม้เน็บใส่ไว้จักหน่อยนะครับผม เพิ่นจากเบาหัวนะครับพี่น้อง โอ้คือหลวมเนาะ สองท่อน สองท่อนใส่กันเลย อยู่บ่ ไปพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว ล่มมาแล้ว ล่มมาเป็นบาทบาท ล่มบนบ่มีครับมีแต่ล่มล่าง ยังอยู่ครับพี่น้อง สงสัยสนูขาดตีปับปับอยู่ <laughs> ล่มกับสิเมิดแล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวเดย์เดี๋ยวไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้องครับ น่าจะลงแล้วครับ ล่มบ่มีแล้ว ขึ้นต่อสนู ขาดไปทางซ้ายครับ เอียงไปทางซ้ายจักหน่อยเดี๋ยวก็ลงแล้วล่มเหมือนละ ขึ้นต่อ สนูขาด เดี๋ยวลงก่อนครับ เก็บเลยก็ได้พี่น้อง น่าจะมีปัญหาอย่างดอก วันหนึ่งล่มแห้งครับ ได้ยินแต่เสียงสนูก็เลยออกมาเบิ่งมีซีรีไว้มันลง สนูขาด ล่มก็เริ่มเมดครับสิได้เก็บเลยพี่น้อง เสียวว่าวไปไว้นะครับตอนแรกค่อยมากู้เชือก เดี๋ยวเมดเวลาแล้วครับสิได้ลงงานแล้ว สนูขาด เสือกบ่ค่อยมันปานใดสนู ครับว่าว ปีกแข็ง เรียบร้อย <coughs> ปีกแข็งพี่น้อง ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสภาพว่าวนะครับผม สนูขาด ใบสนู สงสัยใบสนูตี เป็นฮูเลย อันนี้เป็นผ้ายางแบบบางครับพี่น้องครับ ครับสภาพว่าวเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับผม ขนาด 70 เซนนะครับผม สนู 65 เด้อพี่น้อง บ่ได้แต่งนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเดชไปแต่งเสียงให้ดีๆ กว่านี้นะครับ ไปพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับ ไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ นี่คือข้างหน้านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้วครับพี่น้อง สิได้ลงงานเนาะพี่น้อง บ่าวเดชสิขออนุญาตลงงานนะครับผม เดี๋ยวมีเวลาสิมาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ